โอเคสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นหัวข้อ 4.2 พาราโบลา ที่กำหนดด้วยสมการ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองนะคะ เมื่อ a ไม่เท่ากับ0นะคะก็คือสมการพาราโบลาเนี่ย ค่าของ a จะต้องไม่เท่ากับ 0 เสมอนะคะ แต่สมการในหัวข้อ 4.2 นะคะจะเป็นกรณีที่ b เท่ากับ 0 และ c เท่ากับ 0 ค่ะ ซึ่งมันจะได้ในรูปสมการ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองค่ะ มันแบ่งออกได้เป็น 2 กรณีนะคะ กรณีที่ 1 ก็คือ a มากกว่า 0 กรณีที่ 2 ก็คือ a น้อยกว่า 0 คำว่า a มากกว่า 0 ก็คือตั้งแต่ 1 2 3 เป็นต้นไปค่ะ คำว่า a น้อยกว่า 0 ก็คือ a มีค่าติดลบค่ะ ก็คือลบ1ลบ2ลบ3ไปเรื่อยๆนะคะ มาดูกรณีแรกค่ะ กรณีที่ a มากกว่า 0 นะคะ ลักษณะกราฟของพาราโบลาจะเป็นลักษณะดังนี้ค่ะ จุดยอดคือจุด 0 0 เป็นรูปพาราโบลาหงาย แกนสมมาตรคือแกน y ค่ะนะคะ หรือเป็นเส้นตรง x เนี่ยมีค่าเท่ากับ 0 นะคะ จุดยอดเป็นจุดต่ำสุดค่ะ จุดยอด ค่าต่ำสุดนะคะ y เท่ากับ 0 ค่าสูงสุดก็คือ y ไม่สามารถหาได้นะคะ กราฟตัดแกน x เพียงจุดเดียวก็คือจุด 0 0 ค่ะ ตัดแกน x ที่จุด 0 0 ค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่ 1 จงเขียนกราฟของสมการ y เท่ากับ x ยกกำลังสอง กราฟนี้ เขาให้สมการมา ข้อนี้นะคะเราจะเห็นว่า ถ้าเทียบกับสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองจะได้ a เท่ากับ 1 ค่ะ a เป็นสัมประสิทธิ์ที่อยู่ตัวหน้า x นะคะ a เท่ากับ 1 วิธีทำเราจะกำหนดจุด x y ก่อนค่ะ เพื่อให้เป็นคำตอบของสมการแล้วเราถึงจะไปพลอตจุดลงกราฟได้นะคะ อย่างแรกเลย จากสมการ y เท่ากับ x ยกกำลังสองเนี่ย นักเรียนจะเห็นว่า y จะมีค่าแปรผันไปตาม x เขาจึงกำหนดค่า x ขึ้นมาก่อนค่ะ เขาให้ค่า x เป็นลบ3ลบ2ลบ1 0 1 2 3 จากนั้นเขาจะนำค่า x พวกนี้ค่ะ ไปแทนค่าลงในสมการ y เท่ากับ x ยกกำลังสองเพื่อหาค่า y ออกมาในแต่ละตัว มาดูค่า y ตัวแรกที่ได้นะคะ จาก x เท่ากับลบ3ค่ะ จะได้ y เท่ากับลบ3ยกกำลังสองค่ะ ก็คือเราจะต้องนำค่า x มาแทนค่าลงในสมการ y เท่ากับ x ยกกำลังสองค่ะ นำค่า x แทนลงใน y เท่ากับ x กำลังสองค่ะ ซึ่งลบ3ยกกำลังสองนะคะ ถ้า x เท่ากับลบ3เราก็จะได้ y เท่ากับลบ3ยกกำลังสอง ซึ่งลบ3ยกกำลังสองมันก็คือ9คำตอบ ถ้า x เท่ากับลบ3 y จะเท่ากับ9ค่ะ แรงเงาสีฟ้าที่ครูทำให้ดู เขาก็ทำมาเรื่อยๆค่ะ ถ้า x เท่ากับลบ2ล่ะ ถ้า x เท่ากับลบ2จะได้ y เท่ากับลบ2ยกกำลังสองนะคะ ซึ่งลบ2ยกกำลังสองมันก็มีค่าเท่ากับ4เห็นไหมคะว่าลบ2ยกกำลังสองได้ค่า y เท่ากับ4นะคะ เขาก็หามาเรื่อยๆค่ะ ถ้า x เท่ากับลบ1จะได้ y เท่ากับ1แก้สมการเหมือนเดิมเลยนะคะนำค่า x ไปแทนลงในสมการ ถ้า y เท่ากับ0ถ้า x เท่ากับ0 y ก็จะได้เท่ากับ0เหมือนกัน ถ้า x เท่ากับ1 y เท่ากับ1 x เท่ากับ2 y เท่ากับ2 x เท่ากับ3 y เท่ากับ3ค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ เมื่อเขาได้พิกัดแต่ละคู่ออกมาแล้ว เขาก็จะมาลงจุดในกราฟค่ะ ลงแต่ละจุดนะคะ จับคู่ลบ3 9นะคะ x เป็นลบ3 y เป็น9ค่ะ ได้จุดนี้ออกมา x เป็นลบ2 y เป็น4 x เป็น1 y เป็นx เป็นลบ1 y เป็น1 x เป็น0 y เป็น0 x เป็น1 y เป็น1 x เป็น2 y เป็น4 x เป็น3 y ได้เท่ากับ9นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าสมการ2ฝั่ง สมการ2ฝั่งของค่า x ที่ติดลบกับค่า x ที่เป็นบวกนะคะเดี๋ยวครูจะและตีกรอบให้ดูว่ามีข้อสังเกตยังไงบ้างนะคะ ค่า x ติดลบ จะได้ค่า y คือยังไงคะ9 4 1ถ้า x เป็นบวกล่ะ1 2 3จะได้ค่า y เป็น1 4 9นะคะ ซึ่งไม่ว่า x จะมีค่าเป็นลบหรือเป็นบวกนะคะ ค่า y ก็จะเป็นบวกเสมอ ค่า y ก็จะเป็นบวกเสมอนะคะ จับคู่กันนะคะ ตรงกลางก็คือจุด 0 0 นะคะ x เป็น 0 y เป็น 0 จุดยอดคือจุด 0 0 นะคะ จุดยอดเป็นจุดต่ำสุด สมการพาราโบลาหงายนะคะ จะอยู่ในรูปของ a เป็น 1 หรือว่า a มากกว่า 0 นะคะ a จะมีค่าเป็นบวก ค่าของ y ก็จะมีค่าเป็นบวกเช่นกันนะคะ จากกราฟจะได้ว่า รูปพาราโบลานี้เป็นรูปพาราโบลาหงาย จุดยอดเป็นจุดต่ำสุดอยู่ที่จุด 0 0 แกนสมมาตรคือแกน y นะคะ เพราะว่าพาราโบลามันเกิดขึ้นตามแกน y ค่ะ ค่าต่ำสุดของ y เท่ากับ 0 ค่าสูงสุดคือหาค่า y ไม่ได้คำว่าหาไม่ได้นี่ก็คือ y ก็จะไปเรื่อยๆค่ะ ค่าของ y แกน y นะคะ กราฟจะไปเรื่อยๆ ถ้าเรากำหนดให้ x เป็นลบ4ลบ5นะคะ เส้น2เส้นนี้ก็จะไปเรื่อยๆ ต่อมา กราฟตัดแกน x ที่จุด 0 0 เพียงจุดเดียวนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 2 ถ้าสมการเป็น y เท่ากับ1ส่วน2 x กำลัง2นะคะ ก็จะได้ค่า a เนี่ย a เป็นบวกนะคะ a ก็คือ1ส่วน2ก็คือมากกว่า 0 นั่นเองนะคะ เขาก็เหมือนเดิมเลยกำหนดค่า x ขึ้นมา นี่เขากำหนดค่า x มาเป็นลบ4ลบ3ลบ2ลบ1 0 1 2 3 4 แล้วก็นำค่า x ไปแทนค่าลงในสมการเหมือนเดิมค่ะลองดูนะคะนำค่า x แทนในสมการ y เท่ากับ1ส่วน2คูณ x ยกกำลัง2ค่ะ ถ้า x เท่ากับลบ4จะได้ y เท่ากับ1ส่วน2คูณลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2ค่ะ y ก็จะเท่ากับ1ส่วน2คูณเท่าไหร่คะ16ลบ4ยกกำลัง2คือ16นะคะ ดังนั้นค่า y ที่ได้คือ8ค่ะ เห็นไหมคะว่าคำตอบถ้า x เท่ากับลบ4 y ก็จะเป็น8นะคะ จากข้อสังเกต2ตัวอย่างนี้นักเรียนจะเห็นว่าถ้า a มันมากกว่า0เนี่ยไม่ว่า a จะมีค่าเท่าไหร่ ไม่ว่า a จะมีค่าเป็น1 2 3 หรือ1ส่วน2ค่าของ y ที่ได้นะคะ จะเป็นบวกเสมอ ได้อีกข้อสังเกตหนึ่งแล้วนะ จากนั้นนะคะเขาก็แทนค่า x ลงไปในสมการในแต่ละตัวค่ะ ก็จะได้ค่าออกมาเป็นถ้า x เป็นลบ3 y เป็น 4.5 ถ้า x เป็นลบ2 y เป็น 2 ถ้า x เป็นลบ1 y เป็น 0.5 ถ้า x เป็น 0 y เป็น 0 ค่ะ ทีนี้ข้อสังเกตอีกตัวหนึ่งนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า ตัวฝั่งซ้ายของ0เนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับตัวฝั่งขวาของ0นะคะ เห็นไหมว่า มันจับคู่กันอยู่ ถ้าเราได้คำตอบของฝั่งซ้ายแล้วเนี่ย เราก็จะได้คำตอบของฝั่งขวาด้วยนะคะ แล้วกราฟที่ได้ค่ะ ก็จะเป็นกราฟที่สมมาตรกันค่ะ สมมาตรกันยังไงมาดูค่ะ ไม่ว่า x จะติดลบนะคะ x เป็นลบ4หรือว่า x เป็นบวก4ค่า y ก็จะได้เป็นมีค่าเท่ากับ8เสมอค่ะ เห็นไหม8เท่ากัน โทษที4 8เห็นไหมคะ จุดที่2ก็เหมือนกันค่ะ x เป็นลบ3หรือ3ก็ตาม y ก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะ 4.5 ใช่ไหม เป็น 4.5 นะคะ y ก็จะมีค่าเป็น 4.5 กรณีที่ a มากกว่า0นะคะ จากกราฟเราก็จะได้ รูปเป็นพาราโบลาหงาย จุดยอดเป็นจุดต่ำสุดคือจุด 0 0 จุดไหนคะ คือจุดนี้ค่ะ เขาเรียกจุดยอดนะคะ แกนสมมาตรคือแกน y นะคะ ค่าต่ำสุดของ y เท่ากับ0นะคะ ค่าต่ำสุดก็คือ y เท่ากับ0ค่าสูงสุดก็คือ y หาค่าไม่ได้ ตัดแกน x ที่จุด 0 0 จุดเดียวนะคะ จุดเดียว เน้นเลยว่าตัดที่จุดเดียวนะคะ คือจุดสีแดงๆที่ครูจุดไว้ ต่อมามาดูข้อ 3 y เท่ากับ 2x ยกกำลัง2ข้อนี้นะคะ a เป็น2 a เท่ากับ2 a ก็มากกว่า0นะคะ เห็นไหมคะ เหมือนเดิมเลย เขาก็จะแทนค่า x กำหนดค่า x มาก่อน แล้วก็แทนค่า x ลงไปในสมการ y เท่ากับ 2x ยกกำลัง2ก็จะได้ค่าของ y ออกมาเป็น 18 8 2 0 2 8 18 นะคะ ฝั่งซ้ายของ0กับฝั่งขวาของ0จะเป็นตัวเดียวกันนะคะ ไม่ว่า x จะเป็นลบ2หรือ2หรือว่าลบ1หรือ1นะคะ ก็จะจับคู่กันไปอย่างนี้ วิธีการหาค่าของ y ครูก็แสดงให้ดูแล้วเนาะว่า แทน ค่า x ต่างๆนะคะ ลงใน สมการ y เท่ากับ 2x กำลัง2ถ้า x เท่ากับลบ3จะได้ y เท่ากับ2คูณกับลบ3กำลัง2ค่ะ นี่ ก็ได้ y เท่ากับ18แล้วถ้า x เท่ากับ3ล่ะ จะได้เท่าไหร่ก็แทนค่าลงไปเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือ2คูณ9ก็ได้ y เท่ากับ18เท่ากันนะคะ ก็จะได้เห็นไหมคะ ค่าของ2ตัวนี้ออกมา จากนั้นเมื่อเราได้ค่าออกมาแล้วแต่ละคู่นะคะ ให้เรามาลงจุดค่ะ ถ้า x เท่ากับลบ3นี่ y ก็จะเท่ากับ18ก็ได้จุดนี้ออกมานะคะ ถ้า x เท่ากับ3 y ก็ได้เท่ากับ18เหมือนกัน ก็ได้จุดนี้ออกมานะคะ จับคู่แต่ละจุดค่ะ y เท่ากับลบ2 x ได้เท่ากับ8 y เท่ากับลบ1 x ได้เท่ากับ2 y เท่ากับ0 x ได้เท่ากับ0 y เท่ากับ1 y x เท่ากับ1 y เท่ากับ2และ x เท่ากับ2 y เท่ากับ8นะคะ จากนั้นเราเมื่อเราลงจุดครบแล้วเราถึงสามารถ ลากเส้นกราฟพาราโบลาได้ค่ะ ลากผ่านจุดแต่ละจุดที่เราหามาได้นะคะนักเรียน จะได้ลักษณะเส้นกราฟพาราโบลาหงายนี้ออกมาค่ะ จากนั้น เราก็จะมาสังเกตดูนะคะ3ข้อเนี้ย เนี่ย a เป็นบวกหมดเลยนะ ตัวแรกเนี่ยคือ a เป็น1 ตัวที่2คือ a เป็น1ส่วน2ตัวที่3 a เป็น2นะคะ เราก็จะได้กราฟ3ตัวนี้ออกมา พาราโบลาหงายแต่ละ สมการนะคะ ไม่ได้ซ้อนทับกัน นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า 3 ตัวไม่ซ้อนทับกัน ซึ่งตัวที่อยู่ห่างจากแกน y มากที่สุดเป็นยังไงคะ ค่าของ a ค่าของ a นะคะ ค่าของ a จะน้อยลงเรื่อยๆ แต่ไม่เท่ากับ0นะ อยู่ใกล้แกน y ก็คือค่าของ a จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ เห็นไหม ตัวที่อยู่ใกล้แกน y ที่สุด a เท่ากับ2 ต่อมาคือ a เท่ากับ1 แล้วก็อยู่ไกลที่สุดคือ a เท่ากับ1ส่วน2 เห็นไหมคะ ความแตกต่าง โอเคนะ ต่อมามาดูกรณีที่ a น้อยกว่า0 หรือว่า a เป็นลบนะคะ ตั้งแต่ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นลบอะไรก็ได้ อาจจะเป็นลบ1ส่วน2ก็ได้นะนักเรียนนะคะ หรือ a เท่ากับลบ1ส่วน2ลบ1ส่วน3ลบ1ส่วน4ได้หมดนะคะ ทีนี้มาดูว่าลักษณะของกราฟเป็นยังไง จุดยอดยังเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคว่ำหรือหงาย จุดยอดก็ยังเป็นจุด00นะคะ รูปเป็นรูปพาราโบลาคว่ำค่ะ ถ้า a เป็นติดลบ แกนสมมาตรนะคะ ก็เป็นแกน y เหมือนเดิมนะคะ แกน x นะคะ เส้นตรง x เท่ากับ0จุดยอดเป็นจุดสูงสุด จำไว้นะ ถ้า a ติดลบ จุดยอดจะเป็นจุดสูงสุด แต่ถ้า a เป็นบวก จุดยอดจะเป็นจุดต่ำสุดค่ะ ค่าต่ำสุดของ y หาค่าไม่ได้ แต่ค่าสูงสุดของ y คือ 0 มันจะสลับกันนะ ระหว่าง a เป็นบวกกับ a ติดลบนะคะ กราฟตัดแกน x เพียงจุดเดียวก็คือจุด 0 0 อันนี้เหมือนกันนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบระหว่าง a เป็นบวกกับ a เป็นลบนะคะ เราจะเห็นข้อแตกต่างอยู่ 3 ข้อนะคะ 3 ข้อ เดี๋ยวครูจะสรุปให้ดูนะคะ ถ้า a มากกว่า 0 หรือว่า a เป็นบวกนะคะ 1 จุดยอดเหมือนกันเลยนะคะ คือจุด 0 0 2 เป็นพาราโบลาหงายค่ะ นี่ตัวที่ต่างกันคือมันเป็นพาราโบลาหงาย 3 แกนสมมาตรเป็นแกน y เหมือนเดิมค่ะ เส้นตรงก็คือ x เท่ากับ 0 ค่ะ เหมือนกัน 4 จุดยอดของพาราโบลาหงายเป็นจุดต่ำสุดค่ะ นี่ 5 ค่าสูงสุดของ y หาค่าไม่ได้แต่ค่าต่ำสุดคือ 0 ค่ะ ค่าต่ำสุดของ y เท่ากับ 0 ค่ะ ค่าสูงสุดหาค่าไม่ได้ โทษนะคะ เขียนผิด แล้วข้อสุดท้าย ตัดแกน x เพียงจุดเดียวค่ะ ที่จุด 0 0 นะคะ ตัวที่เหมือนกัน สังเกตตัวที่เหมือนกัน แบบหนึ่งนะคะ ตัวที่เหมือนกัน ก็คือ จุดยอดจุด 0 0แกนสมมาตร แกน y เส้นตรง x เท่ากับ 0 นะคะ แล้วก็ตัดแกน x ที่จุด 0 0 เหมือนกัน แต่ตัวที่ต่างกันนะคะ ถ้า a เป็นลบมันจะเป็นพาราโบลาคว่ำ ถ้า a เป็นบวกจะเป็นพาราโบลาหงาย ค่าต่ำสุดของ a เป็นบวกก็คือ y เท่ากับ 0 ค่าสูงสุดหาค่าไม่ได้นะคะ แต่ถ้า a ติดลบเมื่อไหร่ ค่าต่ำสุดหาค่าไม่ได้ ค่าสูงสุดก็คือ y เท่ากับ 0 นะคะ อีกอันนึงที่มันตรงข้ามกัน ถ้า a ติดลบจุดยอดคือจุดสูงสุด ถ้า a เป็นบวกจุดยอดคือจุดต่ำสุดค่ะ โอเค เหมือนและต่างกันแบบนี้นะคะ ต่อไปมาดูลักษณะของพาราโบลาคว่ำนักเรียนจะเห็นว่า สมการเนี่ย a เป็นลบทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ อันแรก a ติดลบ 1 อันที่ 2 a เป็นลบ1ส่วน2แล้วก็สมการที่ 3 a เป็นลบ2ค่ะ เขาก็จะได้ค่าของ y ที่แปรผันไปตาม x ออกมา เห็นไหมสมการแรกติดลบ ทั้งสองฝั่งนะคะ ติดลบ ถ้าเราได้คำตอบของ y ฝั่งซ้ายแล้วเราก็จะได้คำตอบของ y ฝั่งขวาค่ะ เพราะว่าไม่ว่า x จะเป็นลบ3หรือ 3 ก็จะได้ค่า y เท่าเดิมนะคะ เหมือนที่ครูอธิบายพาราโบลาหงาย แต่ว่าลักษณะของติดลบเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะพาราโบลาคว่ำนะคะ มันก็จะอยู่ข้างล่างของแกน x ค่ะ มาดูตัวอย่างเนี่ยค่ะ พาราโบลาคว่ำ3สมการนี้จะเห็นว่ามันเป็นคว่ำทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่ง เห็นไหมไม่ว่า y ไม่ว่า x จะเป็นตัวไหน y ก็จะ มีค่าเท่ากันนะคะ มันก็จะ cross กันตรงข้ามกัน เห็นไหมคะ วิธีการหาก็เหมือนเดิมเลยค่ะนำค่า x ที่เขากำหนดมาให้เนี่ย ไปแทนลงในสมการ เราก็จะได้ ค่า y ออกมาในแต่ละตัว นี่ ถ้า a ติดลบค่าของ y ก็จะเป็นลบเสมอเห็นไหมคะ แต่ตัวที่เหมือนกันทั้ง 3 สมการก็คือค่าของ x เป็น 0 ค่ะ y ก็จะ เป็น 0 เหมือนกัน เห็นไหมคะ ตัวที่ไม่เปลี่ยนไปก็คือจุดยอดของมันเอง ไม่ว่าจะเป็นพาราโบลาคว่ำหรือพาราโบลาหงาย จุดยอดของมันคือจุด00นะคะ โอเค ทีนี้ มาดูกิจกรรมที่ 4.2 ที่ครูให้เราทำนะคะ ข้อ 1 ให้เติมค่า y ลงในตารางตามค่า x เอาค่า x ไปแทนลงในแต่ละสมการค่ะ มาดูสมการแรก y เท่ากับ 3x ยกกำลัง2ใช่ไหม เราก็จะแทนค่า x ต่างๆค่ะ ลงไปในสมการ ถ้า x เท่ากับลบ3นะคะ จะได้ y เท่ากับ3คูณกับลบ3กำลัง2ค่ะ วิธีการหาเราเอาลบ3ไปยกกำลัง2ก่อนแล้วค่อยมาคูณกับ3นะคะ ก็จะได้เป็น3คูณกับ9ค่ะ เพราะว่าลบ3กำลัง2มันก็คือลบ3คูณกับลบ3ซึ่งมันได้ผลคูณเป็น9นะคะ ดังนั้นถ้า x เท่ากับลบ3ก็จะได้ y เท่ากับ27ค่ะ เพราะอะไรมันถึงเป็นบวก อย่างที่ครูกล่าวให้นักเรียนฟังแล้วว่าถ้าสัมประสิทธิ์หน้า x เป็นบวกคำตอบทุกตัวนะคะทุกตัวใน y ก็จะเป็นบวกเสมอไม่เชื่อลองดูถ้า x เท่ากับ3เมื่อกี้นี้เราแทนค่า x เท่ากับลบ3แล้วเนาะ ถ้า x เท่ากับ3จะได้ y เท่ากับ3คูณ3ยกกำลัง2ค่ะนักเรียน ซึ่งมันก็คือ3คูณกับ9ได้เท่ากับ27ค่ะ เห็นไหมคะว่ามันได้เท่ากัน แล้วถ้า x เท่ากับลบ2ล่ะคะ มาดู ถ้า x เท่ากับลบ2จะได้ y เท่ากับ3คูณกับลบ2ยกกำลัง2ค่ะ เราเอาลบ2ไปยกกำลัง2ก่อนนะแล้วค่อยมาคูณกับ3ลบ2ยกกำลัง2ได้4ค่ะ ดังนั้นค่า y คือ12ฝั่งขวาไม่ต้องไปคิดเลยค่ะถ้า x เท่ากับ2 y ก็จะเป็น12ต่อไปเลยนะคะ ถ้านักเรียนอยากรู้นักเรียนพิสูจน์เองนะคะทีนี้มาดูถ้า x เท่ากับลบ1จะได้เท่าไหร่ก็แทนค่าลงไปเลยนะคะ เอาลบ1ไปยกกำลัง2ก่อนนะคะซึ่งมันก็คือ1นั่นเองดังนั้นค่า y เท่ากับอ้าวโทษที y เท่ากับ3ค่ะถ้า x เท่ากับลบ1ฝั่งขวาก็เป็น3ตรงกลางเป็น0ง่ายไหมคะ ทีนี้มาดูสมการที่2กรณีที่ติดลบนะคะเหมือนเดิมเลย แทนค่า x ต่างๆลงใน สมการ y เท่ากับลบ1ส่วน 4x กำลัง2ค่ะ มาดูว่าถ้า x เท่ากับลบ3นะคะว่าจะได้เท่าไหร่ก็แทนลงไปเลยนะคะ ลบ1ส่วน4คูณกับ โทษที ลบ3กำลัง2ค่ะ วิธีทำเหมือนเดิมเลย ลบ1ส่วน4เอาไว้ยกกำลังลบ3ให้เสร็จก่อน ลบ3ยกกำลัง2ได้เป็น9นะคะดังนั้นคำตอบลบ1ส่วน4คูณ9ก็คือลบ9ส่วน4ค่ะ ก็เขียนลบ9ส่วน4ลงไป นักเรียนจะเห็นว่าถ้า สัมประสิทธิ์ติดลบ เนี่ย ค่าของ y ก็จะเป็นลบทั้งหมดนะคะไม่เชื่อลองดู ถ้า x เท่ากับ3ถ้าเมื่อกี้นี้ถ้า y ถ้า x เท่ากับลบ3แล้วเนาะ ทีนี้มาดูว่าถ้า x เท่ากับ3จะได้เท่าไหร่นะคะก็แทนลงไปเหมือนเดิม ลบ1ส่วน10เอาไว้ก่อนคูณกับ3ยกกำลัง2นะคะ ก็จะเป็นลบ1ส่วน4คูณกับ9ก็ลบ1ส่วน4คูณ9ก็จะได้เท่ากับลบ9ส่วน4ค่ะ เห็นไหมคะ ข้อที่เหลือไปทำเองนะ วิธีทำอย่างนี้ ข้อ2 ข้อ2ใหญ่ก็เหมือนเดิม แต่ว่าเราต้องวาดกราฟนะเองนะคะ ดูตัวอย่างจากหน้าก่อนหน้านี้ก็ได้ อัดวิดีโอไว้ให้นักเรียนดูค่ะ ทำเหมือนกับ ตัวอย่างนะคะ จากสมการเนี่ยนักเรียนเห็นว่ามันติดลบทั้งสองเนาะ ครูใบ้ให้ก็ได้นะคะว่าถ้ามันติดลบมันก็จะเป็นพาราโบลาคว่ำนะคะ ถ้าพาราโบลาคว่ำมันก็จะอยู่ต่ำลงมาจากแกน x โดยมีจุดยอดเป็นจุด 0 0 นะคะ เป็นจุดสูงสุด ให้วาดเองนะ วิธีการเราก็กำหนดค่า x ออกมาก่อนนะคะ อาจจะกำหนดเป็นลบ3ลบ2ลบ1 0 1 2 3 จากนั้นก็หาค่า y โดยการนำค่า x แต่ละตัวไปแทนลงในสมการนะคะ เมื่อเราได้คู่พิกัดออกมาในแต่ละสมการแล้วแต่ละกราฟแล้ว เราก็มาลงจุด เมื่อลงจุดเสร็จแล้วค่อยลากเส้นผ่านจุดเราก็จะได้เป็นกราฟพาราโบลาออกมา โอเคไหมคะ ส่วนข้อ 3 ข้อ 4 ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ข้อ 3 เนี่ยจะเห็นว่าสัมประสิทธิ์ตัวหน้าหรือว่าค่า a เนี่ยมันต่างกัน สมการตัวแรก a เป็นลบ1สมการตัวที่ 2 y เป็น 2 ก็จะได้พาราโบลาออกมาเป็นคว่ำ1เส้นแล้วก็หงาย1เส้นนะคะ อันนี้ครูใบ้ให้นักเรียนไปวาดเอง ส่วนข้อ 4 ก็ตอบคำถาม สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านนะ